ครับเรามาดูเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งชื่อว่า เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Deform นะครับ Deform ก็คือทำให้รูปร่างมัน เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ก็จะมี ตัวให้เลือกอยู่ตัวเลือกอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ก็มี Reset to None ก็คือว่าไม่ไม่ไม่เกิดการ deform อะไรเลย ก็คือ Reset to None นะ ถ้าเราไม่ต้องการ ก็ มันจะมีเชียร์ แบบนี้นะครับ ลองไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือมันจะเหมือนกับภาพเอียงๆใช่ไหม เนี่ย นะครับ ก็จะสามารถ เอาไปใช้งานที่เหมาะสมได้แล้วแต่ว่าเราจะ ชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ นะครับ ก็นี่ก็เป็นลักษณะของ deform ทีนี้ deform ที่ผมเคยแนะนำไปก็คือสามารถเอาตัว compress vertical กับ compress horizontal นะครับ เอามาเอาไปใช้ในการปรับอัตราส่วนของภาพได้นะครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการภาพ ที่ถ่ายทำมา เป็นลักษณะของ เป็นลักษณะของจอกว้าง แล้วก็ทำให้เป็นจอแคบอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถปรับ อัตราส่วนตรงนี้ได้นะครับ โดยปรับตัวเลข ที่ สัดส่วนนี้ให้เป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสาม นี่ครับ อันนี้จอสำหรับจอแคบ จอกว้าง เออ จอกว้างเป็นจอแคบ เอ่อ อันนี้ก็ลองไปดูในวิดีโอที่ผมทำไว้ ที่เกี่ยวกับ การปรับอัตราส่วนของภาพนะครับ อันนี้ก็ สามารถเอาไปใช้ ในการปรับอัตราส่วนของภาพได้เหมือนกันนะครับ ในในตัว compress vertical compress horizontal อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ก็ มันก็จะสามารถปรับอัตราส่วนของภาพ ให้เป็นจอ ตามที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเป็นจอ <coughs> ภาพยนตร์นะครับ Cinema Style ก็ต้อง ทำเป็น Cinema Style มาก่อน แล้วก็เราค่อยปรับตัวนี้นะครับ Cinema Style เราก็ต้องไปปรับ เป็น โปรเจกต์เป็น Cinema Style ซึ่งก็จะต้องไป ทำอัตราส่วนตัวนั้นก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ เราถึงจะเห็นว่ามันเป็น Cinema Style หรือยังนะครับ อย่างเงี้ยนะ งั้นก็ อาจจะต้องไปปรับตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เป็น Cinema Style ซะก่อน แล้วก็เอา Deform มาก่อนนะครับ อย่างนี้นะ เป็น Cinema Style แบบนี้ซะก่อน แล้วก็ปรับตัวนี้ขึ้นไปอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ต้องใส่ก็ใส่เอฟเฟกต์ตัว Deform เข้าไป แล้วก็ปรับตัวนี้ ถ้าเราเอาถ้าธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้อง deform ด้าน ด้านซ้ายขวา นั่นก็คือเราต้อง deform deform ด้านไหนครับ horizontal นะครับ compress horizontal เฮ้ย compress vertical สิเนาะ vertical มันด้านนี้ ก็ต้อง compress horizontal อย่างนี้นะครับ แต่ว่าปรับตัวนี้ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณ ศูนย์จุดสาม เท่าไหร่มาแล้วเนี่ย สามแปดป่ะ ลบนะ ติดลบ ลองไล่ดูนะครับ สามห้า สามสาม ประมาณ สามสาม เนาะ จุดสามสาม มันจะลงมาละปึ๊บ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  อ่านะครับ อันนี้ก็จะสามารถปรับอัตราส่วนจาก หมุจอกว้าง สิบหกต่อเก้า เป็น สองจุดสามเก้าหนึ่ง สองจุดสามเก้าต่อหนึ่ง หรือเป็น Cinema Style ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ลองมาใช้งานดูนะครับ ก็อันนี้ก็ลักษณะการใช้ตัว Deform นะครับ ก็ใช้งานได้หลายรูปแบบตามความพอใจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ